ใครใครก็เข้าครัวสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราจะมาทำไอติมโบราณกันค่ะเป็นรสใบเตยนะคะก็เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากเลยค่ะส่วนผสมก็หาง่ายค่ะเพราะว่าเราจะทำแบบสูตรที่เขาทำขายกันจริงๆก็คือใช้สีใช้กลิ่นในการทำนะคะก็ ส่วนกะทิเนี่ยโอเลือกใช้กะทิสดนะจะทำให้รสชาติของไอศกรีมที่ออกมาเนี่ยหอมกว่าค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำไอติมโบราณรสใบเตยกันนะคะ เขาเริ่มเลยเรามาใส่หัวกะทิกันก่อนค่ะ ตอนที่เราใส่หัวกะทิเริ่มต้นเรายังไม่ตั้งไฟนะคะให้เอาแป้ง มันสำปะหลังค่ะเอามาใส่ลงไปในหัวกะทิก่อนนะคะ เพื่อว่าเราจะคนแป้งอะค่ะให้ค่อนข้างละลายดีลงไปในตัวส่วนผสมก่อนเพราะว่าถ้าเราเอาแป้งมาใส่ตอนหัวกะทิร้อนๆเนี่ยเอาโรยปุ๊บแป้งมันจะสุกเล็กๆค่ะพอสุกเล็กๆเนี่ยแป้งจะจับตัวเป็นก้อนๆๆละทีนี้มันจะคนแล้วยังไงมันก็ไม่กระจายแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวโอคนให้เข้ากันก่อนนะ เนี่ยค่ะพอแป้งคนเข้ากับหัวกะทิดีแล้วนะคะขั้นตอนนี้เราจะเปิดไฟได้เลย เดี๋ยวคนต่ออีกแป๊บนึง ค่ะพอคนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือหมดเลย ในเมนูต่างๆที่มันเป็นพวกกะทิอะค่ะเราจะใช้เกลือค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อว่าให้มันไปตัดความเลี่ยนของกะทิ ก็ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะเราจะคนจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนืดขึ้นนะคะในขั้นตอนนั้นมันจะเหมือนกับว่าแป้งมันจะค่อนข้างสุกอะค่ะแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อในน้ำที่ใช้คั้นกะทิออกมาหน่อยเพราะว่ากะทิที่โอใช้เนี่ยเป็นกะทิสดนะ เดี๋ยวโอจะคนจนมัน คนให้ดูอะค่ะว่าจนกระทั่งแป้งหนืดขึ้นเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ มาค่ะคนมาถึงจุดนี้นะคะจะเห็นว่าส่วนผสมข้นหนืดมากๆแล้วนะคะก็ถือว่าใช้ได้ละให้เราปิดเตาเลยค่ะถึงจุดนี้ก็ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ส่วนผสมเหลวลงไปได้เลยค่ะก็จะมีนมสดนะคะ แล้วก็ครีมเทียมข้นจืดค่ะ เดี๋ยวพอเราใส่แล้วให้คนให้เข้ากันดีอีกครั้งนะคะเราค่อยใส่พวกสีกับกลิ่นนะคะ นี่ค่ะพอเราคนเข้ากันพอประมาณและให้ใส่สีก็กินได้เลยก็สำหรับรสใบเตยนะคะโอใช้เป็นสีเขียวแก่นะคะ ก็ ในอัตราส่วนนะคะโอจะใส่เอาไว้ให้ค่ะว่าจะใส่สีเขียวแล้วก็ใส่กลิ่นเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนๆก็ปรับรสได้นะตามความชอบ เดี๋ยวใส่กลิ่นก่อน โอเค เดี๋ยวเราพอเราคนให้เข้ากันดีอีกครั้งนึงค่ะก็จะใช้ได้ละเราก็จะเอาส่วนผสมนี้ไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้กันนะคะ ค่ะนี้จะเป็นภาชนะที่โอเตรียมไว้นะคะก็คือเราเตรียมกระดาษไขไว้ปูก้นภาชนะด้วยนะคะเพราะว่าพอเราทำเสร็จเนี่ยเราจะเอาไอติมคว่ำออกมาแล้วก็เอามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมกันนะคะเพื่อไว้เสียบไม้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถ้าไม่ได้มีถาดทรงนี้นะจะเป็นถาดที่เหมือนถาดอบขนมที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นถาดคล้ายๆกับ ถาดทำขนมหม้อแกงก็ได้แต่อย่างนั้นอาจจะต้องใส่หลายถาดหน่อยนึงนะก็สำหรับตอนนี้เราก็เทนี้ลงไปหมดเลย พอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันหายร้อนนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าถ่ายเห็นควันหรือเปล่าแต่มันยังอุ่นๆอยู่แหละก็พอมันหายร้อนแล้วค่ะก็ค่อยเอาไปเก็บเข้าช่องแช่แข็งนะคะปิดฝาด้วยแล้วก็ประมาณสัก7ชั่วโมงมันน่าจะเซ็ตตัวดีค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นถึงตอนนั้นแล้วเป็นยังไงนะ มาค่ะไอติมของเรานะคะแช่แข็งมาประมาณ7ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าพอไอติมเนี่ยไม่ได้รับการคนไปคนมานะคะก็จะเห็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เล็กน้อยเนาะด้านบนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เนื่องด้วยส่วนผสมเราข้นมากเลยเวลากัดมันจะยังเนียนอยู่นะคะก็วิธีเอาออกจากพิมพ์นะคะก็ให้เอามีดหรืออะไรคมๆแซะด้านข้างหน่อยเนาะ พอแซะเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราคว่ำค่ะ คว่ำภาชนะเลยชุบ กดหน่อยนี่นิดเดียวก็ออกมาแล้ว ถ้าใครกดก้นภาชนะแล้วมันไม่ออกมานะคะก็ให้เอาตัวก้นนะคะเอาน้ำมาลูบๆมันนิดนึงก็ได้ค่ะมันจะออกง่ายขึ้นนะคะก็นี่ก็จะเห็นว่ามีกระดาษไขของเราอยู่นะ ก็ให้ แซะมันออกมา นี่จะเห็นว่าด้านหลังเนียนมากเลย ก็เวลาเพื่อนๆที่จะเอาตัวส่วนผสมเนี่ย ตัดออกมานะคะก็จริงๆขนาดชิ้นก็ตามใจชอบก็ได้ของโอพอดีก้นโอโค้งเดี๋ยวโอตัดขอบออกนิดนึง เสร็จแล้วพอได้อย่างนี้ค่ะก็เอาไม้มาเสียบกันนะคะ นี่โอเตรียมกระดาษไขเอาไว้หน่อยเอาไว้ช่วยดันไอติมเวลาเสียบไม้มันจะได้อยู่ เสียบสองอัน ค่ะ ก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่จานเสิร์ฟกัน ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูไอติมโบราณใบเตยของเรานะคะจัดจานง่ายๆอย่างนี้เลยก็ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ